ปีนป่ายนะมุดนั่นมุดนี่
แต่คุณมีปัญหาเรื่องตาใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่ามันไม่สามารถกันได้ใช่ไหม
แต่ในช่วงผมมา ช่วง2 ปี 2ปี3 ปีแรกก็
เพราะว่าแซงมันนั้นมาก
มีอุบัติเหตุบ่อยครับเรื่องงานครับ
อุบัติเหตุ แล้วคราวนี้คำถามต่อมาก็คือว่าในเมื่ออยู่ใน EPS อยู่ในระบบต้องเสียภาษีภาษีท้องถิ่นใช่ไหมที่พี่พูดนะ พออย่างนี้ปุ๊บแล้วพอเราไม่สบายเนี่ยมัน หา หาหมอหาอะไรที่นี่ได้มันครอบคลุมไหมดีไหมหรือว่า
อันนี้ส่วนหนึ่งผมว่าอยู่ที่นายจ้างด้วยนะครับ
มีปัญหา
เพราะว่าในเคสของผมเนี่ยคือนายจ้างจะดูแลหมดเลย
อืม อ๋อไม่ได้จำเป็นที่ต้องไปโรงพยาบาลรัฐหรือว่าอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคือ
ครับไปอยู่นะไป
ไปแต่ว่าเขาดูแลค่าใช้จ่ายให้
แต่ เขาเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้นะ
อ๋อถึงแม้ว่าเรื่องปัญหาตาเรื่องอะไรเขาก็ดูแลให้
ใช่ครับตอนที่ผมไป ทำตาเนี่ยเขาก็ใช่ครับเขาก็เอาเงินมาให้
ต้ออะไรใช่ไหม อืม อ๋อ
เราไป
ก็ถือว่าใช้ได้ happy
ส่วนหนึ่งคือ ถ้าพูดถึงเรื่องงานนะไม่เป็นปัญหานะเป็นปัญหาเรื่อง ถ้าหากว่าเราต้องไปที่ไหนใช่ไหม ล่าสุดเนี่ยผมไป จะไปโรงพยาบาลนะ แล้วกระเป๋าเนี่ยมันหายโดนล้วงอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
แล้วหาทางติดต่อไม่ได้เลยครับ
อืม
ติดต่อคืนไม่ได้
อืมอืมโอเคแต่ว่าโดยรวมแล้วก็พอใจในงานที่ทำพอใจกับเงินเดือนที่ได้พอใจกับสวัสดิการที่ได้
อ่าใช่ ส่วนใหญ่ก็ พอใจครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเถ้าแก่เขาคอยช่วยอยู่เสมอ
อ๋อ
คืออยู่ที่เนี่ย อ่าหลักๆคือเถ้าแก่ก่อนเลยอะ ถ้าเถ้าแก่ไม่ดีนี่
อืม ใช่
ไม่มีใคร เขาไม่ค่อยอยากอยู่กันนะ
อืมอ่าของคุณนะ
ครับผมเป็นโรงแรมหมูครับ
อ่า
โดยแต่ละวันก็ทำเกี่ยวกับหมูนะครับทำแล้วแต่ว่าวันไหนมาอย่างเช่นวันนี้รถมาหมูมา80ตัวก็เสร็จแต่เช้าอย่างนี้ครับ
ครับ
คือตอนนี้มันจะเป็นงานเหมาครับก็สามารถถ้าทำเสร็จก็สามารถกลับบ้านได้เลยถ้าไม่มีงานต่อ
อ่า
แต่ตอนนี้ผมสำหรับผมมีปัญหาอย่างหนึ่งคือเรื่องการย้ายงานครับ
อ่าเป็นยังไงครับ
เป็นตอนนี้คือ ปกตินะครับถ้าเข้าเกาหลีมาต้องทำใบกาม่า
ครับ
ทำใบบัตรต่างด้าวครับประมาณไม่เกิน3 เดือน
ครับ
ซึ่งผมมาอยู่นี่ประมาณ2 เดือน2 อาทิตย์แล้ว
ครับ
เพิ่งได้ไปทำมาวันนี้
ครับ
ครับเหมือนกับโดนดองไว้หน่อย
ครับ
ครับก็อีกอย่างคือผมอยากย้ายงานเพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับมาส่วนใหญ่ที่เจอกัน จะที่พักจะไม่ค่อยตรงกับตามสัญญาจ้างสักเท่าไหร่
เออ
หลักๆเลย
ตัวงานไม่ค่อยไม่มีปัญหา
ตัวงานก็ มันก็ ผมสามารถทำได้ครับ
มันยุติธรรมไหมเพราะว่าสมมติ80ตัวเนี่ยเขาคิดให้คุณแบบเหมารวมเป็นรายวันเลยไหม
ใช่ครับเป็นรายวันเลย
ไม่ว่าจะ 100ตัวหรือ 40ตัวก็ได้เงินเท่าเดิม
ใช่ครับ ถ้าปกติก็เป็นพรุ่งนี้ก็ถ้าปกติก็จะเป็น160ตัว2-3 วันต่อหนึ่งอาทิตย์
อืม
80ตัว2 วัน
อ๋อ
ครับจะเป็นประมาณนี้แล้วซึ่งตอนนี้ผมแค่ หนึ่งคือเรื่องที่พักครับมัน หนึ่งห้องอพาร์ตเมนต์ห้องหนึ่งนอนหกคนแต่เป็นห้องน้ำห้องเดียว
อืม
ห้องเท่าปานี่แหละ
ใหญ่กว่านี้ครับจะตรงกลางจะเป็นห้องโถงประมาณนี้ห้องครัว
ซึ่งตอนที่ตอนสอบ
แล้วจะ
EPS อะไรนี่ก็ทำเหมือนคนใช้เวลา2 ปีใช้เงินเป็นแสนเหมือนกัน
ครับผมใช้เวลาตั้งแต่สอบผ่านประมาณ7 เดือนครับจนถึงบินมาถึงเกาหลี
อ๋อใช้7 เดือนเท่านั้นเอง
ใช่ครับประมาณแล้วแต่คนว่าจะสามไวเท่าไหร่
อืม เรา ต้องใช้เงินเยอะไหมในการทำ
ก็เหยียบแสนเหมือนกันครับผมประมาณ100,000 บาทครับ
เหมือนกับเราต้องลงทุนไปแล้ว 100,000
ใช่ครับผมทั้งค่ากินค่า
ถ้าอยู่ 6-7 ปีหรือถ้าเกิดอยู่เป็น10 ปีอะไรอย่างนี้มันก็
ใช่ครับผม
ค่อยๆดูที่ว่าไอ้เงินที่ได้เยอะเท่านั้นมัน
ซึ่งตอนนี้ก็มีปัญหาทั้งที่พักทั้งเรื่องงานก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เพราะว่าผมโดยส่วนตัวผม ร่างกายผมไม่ค่อยตรงสายงานเท่าไหร่
อ๋อ
เนื่องจากความหมูมันก็หนักนะครับประมาณเราก็
เออ แล้วก็พวกไอ้
ใช่ใช่ครับเราต้องยกยกยกเรื่อยๆก็ผมเป็นคนตัวเล็กด้วยครับ
อืม
แล้วเวลาไปขอย้ายก็เขาก็บอกว่าเออเราทำทำไมคนอื่นเขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้อะไรอย่างนี้
อืมไม่เกี่ยว
ก็ทำให้ไม่มีความสุขเท่าไหร่ครับผม
อ๋อเข้าใจแล้วตอนที่ EPS ก็คือตั้งใจมาทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเกษตรโดยเฉพาะไหมหรือว่า
หลังจากสอบผ่านเขาจะให้เลือกสามหมวดครับก็คือผมลงไปว่าอาหาร แล้วก็พวกพลาสติกพวกยาง
ครับอันเนี้ย
แต่ผมมาตกโรงงานอาหารเป็นอุตสาหกรรมอาหารก็เลยมาตกที่โรงงานนี้
อ๋อ
ก็คือเราไม่รู้ว่าเพราะว่าในสัญญาจ้างบอกไว้ว่านอนสองคนต่อหนึ่งห้อง
อือฮึ
แต่ผมมาเจอหกคนต่อหนึ่งห้องและห้องน้ำห้องเดียวก็
หกคนที่ไทยหมดไหมหรือว่ามีเวียดนามมี
คนไทยสี่คนครับก็นี่พักด้วยกันหนึ่งสองสามอันนี้คือนอนห้องเดียวกันครับห้องผมนอนสามคนแต่ในห้องทั้งหมดมีหกคน
นี่ นอนห้องนี้เลย ครับ
ไอ้อีกที่เหลือเป็นคนอะไร
อีกสองคนเป็นพม่าครับอีกคนหนึ่งเป็นคนไทยเหมือนกันที่ไม่ได้มาด้วยครับ
อ๋อ ซึ่งมันก็นอนลำบากอะไรลำบาก
ลำบากตอนเข้างานก็ห้องน้ำด้วยครับ
พักผ่อนยาก อ๋อ
ก็คือผมเนี่ยเป็นคนนอนที่ไหนก็ได้แต่ ความว่าห้องน้ำมีห้องเดียว เราก็ต้องแบกผลัดกันตื่นเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วผมเข้างาน6
อืม
โมงเช้าผมต้องตื่นคนที่สองคือตี
อืม
4:30แล้วก็ไล่ไล่ตื่นไล่ไล่กันไปเรื่อยเพราะว่าห้องน้ำมีแค่ห้องเดียว
อ๋อ
ครับสัญญาจ้างจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เรื่องที่พัก
อืม
เท่าที่ผมถามเพื่อนๆมา
คือประเด็นก็คือว่าเมื่อสัญญากันไว้แต่เมื่อมันไม่ตรงเนี่ยใครเป็นคนจัดการให้ถูกไหม
ใช่ครับเพราะว่าผมก็
ใจจริงๆนี่ถ้าเกิดมันตรงตามประเด็นก็ไม่ได้ต้องการที่จะย้ายงานทุกๆ 3 เดือนถูกไหม
ใช่ครับ